โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราซื้อดินนะครับเราจะใช้เป็นดินถุงนะครับเป็นดินถุงธรรมดานะครับก่อนที่เราจะใช้นะครับเราจะต้องทำการกรองก่อนนะครับนี่ผมจะใช้ตัวนี้ในการกรองดินนะครับ ทำไมเราต้องกรองดินนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่กรองดินเนี่ยมันจะมีก้อนดินนะฮะที่เป็นก้อนใหญ่ๆนะครับที่อยู่ในดินถุงเนี่ยมันปนมาแล้วจะทำให้ ดินเวลาอยู่ในกระถางเนี่ยมันแน่นนะครับแล้วก็ไม่สามารถระบายน้ำได้ดีนะครับทุกคน ต่อมาเราจะทำการผสมดินนะครับในการปลูกนะครับเราจะใช้มะพร้าวสับที่แช่น้ำแล้วนะครับผมจะใช้ตัวเนี้ยมะพร้าวสับก็คือถังหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมีดินปลูกนะครับ ดินปลูกนะครับผมจะใส่ประมาณ 30% หรือว่าเกือบครึ่งนะครับเกือบครึ่งถังนี้นะฮะในการผสมนะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าด้วยกันนะครับเข้าด้วยกันนะฮะเสร็จแล้วครับแค่นี้เราก็จะได้ดินปลูกแล้วนะครับทุกคนนะฮะนี่ก็คือขั้นตอนในการทำดินผสมดินนะครับ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนในการปลูกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเราก็จะใช้นะฮะ มะพร้าวสับที่เราแช่น้ำนะครับรองที่ก้นกระถางก่อนนะครับทุกคนนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้ดินที่เราผสมแล้วนะครับโรยรองทับนะฮะ
ทำมันครับ
แล้วก็เราจะใช้
ตามกันจีครับ
ใช่ครับสตาร์เกิลจีนะครับนะน้องนโมมาช่วยพ่อแล้ว มาใช้สตาร์เกิลจีโรยลงไป
แล้วน้ำโมจะข้ามยังไงครับ
แล้วก็ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยออสโมโคสครับ
ออสโมโคสนะครับ
โมอยากเท
น้องนโมใส่ลูก
มันกระจายเลยนะครับทุกคน
ครับ แล้วเราก็จะเติมดินลงไปนะครับ
ครับ
ครับวันนี้นะฮะเราก็จะมาปลูกต้นนี้ต้นอะไรลูก
วันนี้ มาปลูก ต้นแบล็คคารินัมครับ
ต้นแบ็คคาร์ดินัมเนาะเดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยครับ
นี่ก็นะครับวิธีการปลูกนะครับเราก็ต้องทำรูก่อน
เดี๋ยวพ่อจับให้ลูกพ่อจับเนี่ย เอาดินใส่เลยครับ
เอาดินอันนี้เหรอครับ
ใช่ครับ ดินที่เราผสมแล้วใส่ได้เลย
ได้ครับให้มันเต็มกระถางเลย
ใช่
บือน้ำมันแล้วเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเรามารดน้ำมันเลยลูก
วิธีการรดน้ำต้นไม้เราจะมีส่วนผสม4อย่างนะครับอย่างแรกมีกะปิ น้ำเปรี้ยวผงชูรสแล้วก็อะไรนะพ่อ
M150
M150 นะครับแล้วนี่ครับ
อันนี้เป็นปุ๋ยสูตรเร่งรากนะครับแล้วก็ใช้บำรุงต้นไม้ได้นะครับก็จะมีส่วนผสมที่น้องนโมบอกนะฮะก็จะมีกะปิผงชูรส M150 นะฮะแล้วก็นมยาคูนะฮะนมเปรี้ยวยาคูนะครับเดี๋ยวเรามารดน้ำต้นไม้เลยครับ
นมเปรี้ยว ก็ซื้อมา 2 อันเลยอ่ะ
อัตราส่วนก็ประมาณ1ช้อนแกงต่อน้ำ 1,500 ml นะครับ
มัน เหมือนน้ำมัน
หลังจากที่เราปลูกต้นไม้นะครับ เราต้องรดน้ำเขาทันทีนะครับทุกคนนะฮะ
ครับผม
แล้วก็รดเลย นี่ก็เสร็จแล้วครับสำหรับขั้นตอนในการปลูกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็สามารถลองไปทำตามดูได้นะครับง่ายๆนะฮะเราไม่ได้เน้นอะไรยุ่งยากนะครับนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเพจสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ